วันนี้มา ทานก๋วยเตี๋ยวยุทธยาค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
มาเชียร์ก๋วยเตี๋ยว
มา
อร่อยทุกจานเลยนะคะ
confirm อร่อยค่ะรสชาติดีค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้น้ำแห้งค่ะ
แห้งค่ะ
รสชาติดีค่ะ
ยุทธยามาตั้งอยู่ที่สิงห์บุรีนะคะ นี่ค่ะน้องๆที่ทำก๋วยเตี๋ยวให้พวกเราทานกัน
ร้านยุทธยา
นี่น้องอะไรคะเนี่ย
ชื่อปายค่ะ
น้องฝ้ายน้องอะไรเนี่ยที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยน้องมุกนะคะ
ชื่อมดค่ะ
มีกี่คนคะดูเด็กๆ
4 คน
พี่นูนี่กี่ชามแล้วเนี่ยพี่นู
ปนๆกันนะฮะ
ปนกัน
คุณติ๊กเราถามว่ากี่ชามปนๆกันไม่รู้เป็นใครน้องใคร
ไปแล้ว 3 โอ้ย ดูชามซ้อนดูสิคะเนี่ย
คอนโดค่ะ
เป็นคอนโดแล้วนะคะ แสดงว่าอร่อยจัดตอนนี้ชามใหญ่
ตอนนี้พิเศษค่ะ
ก็เลยได้ชามเดียวนะคะ
พิเศษค่ะ
พิเศษ
ตอนนี้สุภโชคคนเดียวค่ะ
3 ชามค่ะ
อ๋อ สุภโชคคนเดียวไปค่ะเอ้าโอ๊ย ไหนบอกว่า
บอกว่ามันเผ็ดไงจ๊ะ
มันเผ็ดไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะสุภโชคคนเดียวเลยค่ะ
อร่อยมากนะคะเดี๋ยวเรา จากนี้เราอิ่มกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกาแฟกันนะคะ
ค่ะ ไปกาแฟชมทุ่ง
เดี๋ยวหลวงพี่ล่วงหน้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวน้องๆตามไปนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณหลวงพี่ที่เลี้ยงพวก ใบอนุโมทนาบัตรด้วยค่ะ
บินไปแปะไว้ พร้อมใบอนุโมทนาใช่ไหม
ค่ะ
มื้อเพลก็พากันฉันก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่มาตั้งอยู่ที่เมืองสิงห์บุรีกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะได้ไปทานกาแฟชมทุ่งกันต่อ พวกเราก็แวะมาถวายสังฆทานกับพระครูประหลัดบุรพาเจ้าอาวาสวัดโสภากันก่อนค่ะ และก็ได้เที่ยวชมทุ่งวัดโสภากัน กินลมชมวิวถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน ย่อยอาหารไปในตัวเลยค่ะ นี่นะคะ พระอาจารย์ทำไว้สำหรับงานเทศมหาชาตินะคะ ขึ้นไปอาสมของ พระเวสสันดรนะคะ นั่งเทศเลยค่ะ สวยงาม
เป็นพระเวสเป็นนางมัทรีได้ไหม
อันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่วัดโสภากัน แล้วก็ได้มาเห็น
เรือนนอน ต้อนรับเรานอน
กุฏิที่ของพระเวสสันดรที่เขาจะใช้งานเทศมหาชาตินะคะ นี่ค่ะ ผู้ทำ มีหลายท่านนะคะ ช่วยกันทำ พี่แจ๋ว
เป็น
เป็นรอย
หนึ่งสองอ้าวยัง
อันนี้ก็มาถ่ายภาพเล่นกันนะคะ
เอาละยังจ้าหนึ่งสองสาม โอเค อ้าวเรียบร้อย
อ้าวเดี๋ยวก่อนดิ
จะปีนขึ้นไปบนบ้านแล้วนะคะ จะไปชมทุ่ง
ขึ้นบ้านนะคะเชิญขึ้นบ้านค่ะ
ชมทุ่งนะคะ
เชิญขึ้นบ้านค่ะ มีที่นอนด้วยค่ะ มีหมอนนอนด้วยนะคะ เนี่ยเหรอ
อันน่า เอกเขนกมากเลยนะคะ
ฮ่า เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าถุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา
ค่ะเนี่ย
วัดโสภาค่ะ
วันนี้มาโสภา แล้วก็มาสถานที่จุดรับลมชมทุ่งมุ่งในธรรมนะคะ
มา สถานที่มาจุดรับลมชมทุ่งมุ่งในธรรมค่ะ
ค่ะแล้วคุณมีธรรมะอะไรบ้างคะคุณ
มีค่ะ มีธรรมประจำใจ
ประจำคือ
มีธรรมประจำจิตเมื่อกี้รับศีลมาจากหลวงพ่อ แล้วเป็นลิเกเลย
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าและเมื่อเวลาฝนพราม นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด
ตอนนี้ก็ได้เวลาไปทานกาแฟชมทุ่งกันที่วัดพิกุลทองแล้วนะคะ กราบนิมนต์พระครูประหลัดบุรพาเจ้าอาวาสวัดโสภา ท่านเมตตานำทางพวกเราไปที่ร้านเดอะชอง บริเวณหน้าพระใหญ่ทุ่งวัดพิกุลทองค่ะ
พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอนจริงแท้แน่ทุกขั้นตอนไม่เคลื่อนคลอนแน่นอนเที่ยงตรง ด้วยพระเมตตาพระปัญญาวิสุทธิสูงส่งพระโอวาทพุทธองค์ ดำรงคงอยู่ร่ำไป
สถานที่อันสัปปายะที่วัดโสภา ธรรมชาติทุ่งนา ลมโชยโชยพัดเย็นสบาย อากาศดีแบบนี้ พวกเรามีความสุขกันทั่วหน้า แต่งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา สัญญากับพระครูประหลัดบุรพาว่าจะมาใหม่วันเทศมหาชาติ คือวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ แล้วเราจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งนะคะ วัดโสภาสำหรับคลิปนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับมาติดตามรับชมใน EP ต่อไป ที่ร้านกาแฟทุ่งวัดพิกุลทองกันด้วยนะคะ หลวงพี่จะกลับมาตัดคลิปให้รับชมบรรยากาศสวยๆกันอีกค่ะ